อ๋อสวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอวดของเล่นกันดีกว่าครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีโมใหม่มาออกอย่างยาวนานเลยเพราะงั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีครับว่าในอนาคตเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรนะครับมาให้ทุกคนดูมารีวิวกันบ้างในช่องนี้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับกับการอวดของเล่นนะครับผมโอเคเพราะงั้นมาดูกันฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยครับ SD Gundam World Hero นะครับออกมาทั้งหมด 2 คนด้วยกันครับ คนแรกคือเบนจามิน V2 Gundam นะครับ อีกคนหนึ่งคือ Edward Second V นะครับผม2โจรสลัดจาก Pirate World ครับที่เพิ่งมีบทไปเนอะก็ได้ออกมาเป็นโมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากล่องสวยมากนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยมันขับต่อกันได้ด้วยนะครับ โดยตัวเบนจามินครับอย่างนี้เห็นเลย จะ base มาจาก V2 Gundam นะครับ เราไม่รู้นะว่าในอนาคตจะมีร่าง Buster หรือร่าง Assault โผล่มาหรือเปล่านะครับผม ก็จะมาพร้อมกับอาวุธครับเป็นตะขอขนาดยักษ์นะครับ แล้วก็หน้ากากแล้วก็จะมีปืนมีดาบมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับผมแล้วบอกว่าตัวนี้เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็เท่มากๆด้วยครับผมในเรื่องเนอะโอเคครับไปไหนนะครับนี้ตัวถัดไปครับนี่เลยครับ Edward Second V นะครับผมซึ่งเป็นคู่หูนะครับแน่นอนครับว่าทำออกมาได้สวยงามเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้ base มาจาก Victory Gundam นะครับ แต่มาจาก Second V ซึ่งเป็นอีกร่างหนึ่งของ Victory Gundam เขานะครับผมในรูปแบบนี้ก็บอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ อาวุธต่างๆครับสามารถทำได้ครบนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากท่า Blast Fever เนี่ยก็สามารถทำออกมาได้เช่นกันนะครับผมแล้วว่ายอดเยี่ยมมานะครับกับ SD Gundam World Hero ตัว 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในเนี่ยสติกเกอร์จะเยอะหรือจะน้อยอย่างไรนะครับโอเคเพราะงั้น2กล่องนี้เรียบร้อยแล้วเรามาดู ฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมฝั่งนี้ครับอย่างแรกเลย 30mm ครับผมมีออกมาทั้งหมด 2 กล่องด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยครับเป็นในส่วนของอาวุธเสริมนะครับเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีหอกมีปืนมีดาบมีอุปกรณ์เสริมครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับสำหรับตัว Spinatio โดยเฉพาะนะครับในรูปแบบนี้เนอะทีนี้อีกกล่องหนึ่งครับกล่องนี้ผมรอมานานมากครับนั่นคือ นี่เลยครับ Spinatio Ninja Type นะครับผมในสุดครับคุณ Spinatio ในอีกรูปแบบหนึ่งก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ จากตัวแรกสุดครับที่เป็นซามูไรตัวนี้ครับก็กลายเป็นนินจาเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่มานะครับถืออาวุธเป็นมีดดาบใหญ่2เอ้ยดาบขนาดเล็ก 2 อันนะครับผมแบบนี้นะครับส่วนเกราะข้างในก็จะเป็นเกราะแบบสีดำน้ำเงินแทนนะครับแล้วเกราะข้างนอกได้เป็นสีขาวแทนด้านนี้เราว่ามีอีกร่างหนึ่งที่เท่มากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสามารถเอามารวมร่างกันกับตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะลองทำดูนะครับว่ารวมออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมในรูปแบบนี้เนอะ ครับทีนี้ถัดไปครับต้องบอกว่า ไม่ได้รีวิวกันดั้มมานานมากแล้วนะครับกับ นี่เลยครับ HGAC นะครับผม Gundam Deathscythe นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในที่สุดครับกันดั้มวิงก็ออกกันมาเกือบครบแล้วนะครับ แล้วก็ Deathscythe เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องแล้ว ในที่สุดครับก็ได้ออกโม1/144 มาสักทีหนึ่งนะครับผมในรูปแบบของนี่เลยครับ HGAC นะครับต้องบอกว่าถามว่าสวยไหมครับก็ไม่น่าจะพูดถึงครับเป็นถึง Deathscythe กันดั้มนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ครบถ้วนครับสวยงามแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมและแน่เขาเดี๋ยวพิมพ์หน้าจอเป็น Deathscythe Hell มาด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับตัวนี้ครับซึ่งเดี๋ยวเราเห็นกันแน่นอนครับว่ากันดั้มเดซไซในรูปแบบนี้เนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคทีนี้ครับ น่าจะเป็นไอที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยมากนะครับว่ากล่องตรงกลางนี้คืออะไรนะครับนี่ก็คือนี่ครับ Gear Fighter Dendo นะครับผม โชโจโอโชจูโอคิบะนะครับเป็น P Bandai ของคิบะนี่ครับผมหนึ่งในอาวุธ Data Weapon ที่แข็งแกร่งที่สุดของฝั่งเดนโดนะครับที่เกิดจากการรวมร่างของเลโอเซอร์เคิลแล้วก็ยูนิคอร์นริวนะครับผมเนี่ยนะครับว่าเป็น P Bandai ครับจะเห็นว่ากล่องเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเพราะงั้นเดี๋ยวขอแกะข้างในออกมาให้ทุกคนดูกันแป๊บหนึ่งนะครับกล่องสวยจริงๆครับสวยมาก แบบนี้นะครับกับนี่เลยครับโชจูโอคิบะนะครับผมซึ่งนะครับว่าตามกล่องนี้ครับสามารถแปลงร่างได้2อย่างครับคือคิบะสปินเนอร์แล้วก็คิบะเบรเกอร์นะครับให้ในส่วนของออก้าแล้วก็เดนโดเนี่ยสามารถถือได้นะครับโดยตัวนี้ครับบันไดประกาศไว้เลยนะครับว่าจะไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นจริงแบบนั้นไหมเนี่ยหรือจะออกมาอลังการขนาดนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับผมซึ่งยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมจริงๆเพราะงั้นครับถามว่าเดี๋ยวแชร์จะมีรีวิวอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยครับนี่ SD Gundam World Hero นะครับทั้งหมด 2 กล่องครับเอ็ดเวิร์ดแล้วก็เบนจามินนะครับผมแล้วก็นั่นนะครับว่าจะเป็น 30mm 2 กล่องครับจะมีส่วนของอาวุธนะครับแล้วก็ส่วนของตัวดินจานะครับแล้วก็จะมีการรวมร่างมีการ modify รูปแบบต่างๆด้วยนะครับเพราะผมเห็นว่ามีคนขอมามากเลยว่าอยากจะเห็นหุ่นรูปแบบ sniper เนอะซึ่งเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับกันดั้มเดธไซนะครับผมจากกันดั้มวิงนั่นเองแต่ว่าน่าสนใจมากนะครับว่าจอมาสวยเท่ขนาดไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยครับโชจูโอคิบะนะครับผมจาก Gear Fighter Dendo นั่นเองครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับจะได้เห็นการรีวิวใน channel นี้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับใครที่อยากดูรีวิวนะครับก็อย่าลืมกด subscribe channel นะครับส่วนใครชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์วิดีโอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย